สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมนิพนธ์ ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว วันนี้นะครับมี Toyota Vigo Champ นะครับ ด้านหลังผมนี่เลย คือปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เป็นตัว J กระจกมือหมุนนะครับ หลายคนสงสัยนะครับว่า J ตัวนี้ทำไมเปิดแคปไม่ได้นะครับ มันมีรุ่น Vigo Champ หลายรุ่นนะครับ ลูกค้า เดี๋ยววันนี้ถ้าใครอยากจะได้รถนะครับ ดาวน์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ค่างวด สามพันแปดร้อย บาท รวมประกันชีวิตเรียบร้อยนะครับ รวมประกันรถยนต์เรียบร้อย งวด สามพันแปดร้อย บาท ตลอดสัญญา งวดจริงแท้แน่นอน ดาวน์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จริงไม่จริง คันนี้แน่นอนนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดรถคันนี้กันเลยนะครับ คันนี้หลุดจองนะครับ มีลูกค้าจองไว้ แต่ตอนนี้ผมจะรีวิวให้ดูแบบเต็มๆเลย สำหรับใครที่สนใจก็เน้นโทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมมาพามาชมกันเลยครับ สำหรับนะครับวันนี้นะ Toyota Vigo Champ นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ คันนี้สีขาวสวยๆเลยนะครับ คันนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง สองจุดห้า ดีเซลแท้นะครับพ่นกันสนิมด้านล่างให้เรียบร้อยทำอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อย ติดฟิล์มใหม่ ติดคิ้วใหม่ ในราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ลูกค้าคันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ดาวน์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ค่างวด สามพันแปดร้อย บาท ตลอดสัญญารวมประกันชีวิตเรียบร้อยนะครับ คันนี้ค่างวดถูกมาก ลูกค้าเอานี้คือค่างวดจริงๆนะครับ ค่างวดจริงๆ ไม่ได้โกหกลูกค้านะ อันนี้เรื่องจริงนะครับ แล้วก็สภาพรถแบบนี้เลย ตามนี้เลยนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ต้องเน้นโทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ค่างวด สามพัน กว่าบาทหาที่ไหนได้นะครับ ลูกค้า สามพันแปดร้อย บาท วีโก้แชมป์เลยนะ ไม่ใช่ดีเซล อ่า ไม่ใช่เบนซิน ไม่ใช่ติดแก๊สนะครับ เป็นดีเซล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แท้นะครับ สภาพด้านหน้าเดิมท้ายเดิมสีเคยทำมานะครับ พอสภาพนี้เลย ดาว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ค่างวด สามพันแปดร้อย บาท เอานี้เรื่องจริงนะครับ ไม่ได้โกหก ไม่ได้คอนเทนต์นะครับ ดูนะครับ ผมให้ดูภายในกันก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่น ก่อนอื่นดูรอบรถก่อนใช่ไหมครับ หรือว่าดูภายในก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านหน้าก่อนเลยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวด้านหน้านะครับ เป็นล้อกระทะยางดีสี่เส้นนะครับ เป็นฝาครอบแม็กเรียบร้อย กันชนด้านหน้านะครับ สภาพสวยๆนะครับ ไฟตาด้านหน้าใสๆเลย กระจังหน้าโครเนียมนะครับ ใส่ตัวโครเนียมให้นะครับ ตามปกติตัวนี้จะเป็นโครเนียมสีดำนะครับ แต่เรานะครับ เปลี่ยนเป็นโครเนียมให้มันดูสวยขึ้นนะครับ ฝากับด้านหน้านะครับ กันชนด้านหน้าไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ หมายเลขทะเบียน หนึ่งสี่แปดเจ็ด นะนะครับ ลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยน็อตนะครับ ทุกอย่างสภาพเดิมนะครับ ใครได้ใครโทรก่อนได้ก่อนรีบก่อนจองก่อนนะครับ นะไม่ช้านะครับ อาจมีคนจองก่อนก็ได้นะครับ ลูกค้ารีบไปใครจองก่อนได้ก่อนใครมาดูรถจัดไฟแนนซ์ก่อนได้ก่อนนะครับคันนี้เอาจริงๆนะครับ พูดจริงๆค่างวด สามพันแปดร้อย บาท ดาวแค่ หมื่นห้าพัน บาท เรื่องจริงแท้แน่นอนนะครับ ดูนะครับร่องรอยก็มีแค่นี้นะครับ รอยตุ่มนิดๆหน่อยๆนะครับ ฝาก็เดิมๆนะครับ ฝากระโปรง เคยเปลี่ยนมาก็จริงแต่สวยนะครับ กระจกด้านหน้าของ Toyota เดิมแท้แน่นอนนะครับ หลังคาสวยๆเลยไม่มีร่องรอยนะครับ ฟิล์มประหลอดอะไรต่างๆ เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ สภาพสีสันสวย ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ กระจกด้านข้างปิดฟิล์มให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ มีคิ้วติดให้เรียบร้อยนะครับ คิ้วติดให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ มือจับโคเนียมใส่ผ้าด้วยนะครับ ไฟในฝั่งทางด้านนี้นะครับ แผงด้านข้างสภาพสวยงามมาก ข้างในคอนโซลต่างๆ สภาพดีมากนะครับ เบาะหนังนะครับ หุ้มให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ไม่มีร่องรอยถือว่าสภาพแบบแจ่มๆเต็มๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไว้ใช้งานยาวๆนะครับ นี่เลยนี่นะครับ แล้วก็ทุกอย่างนะครับ สภาพแบบนี้เลย เบาะแคปอะไรต่างๆ จริงแท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเขาจัดไฟแนนซ์อะไรไม่ผ่านยังไง เดี๋ยวค่อยโทรหาผมนะ ลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับด้านข้างสวยๆเลย ทุกอย่างสภาพของงามของสวยเดิมๆนะครับ กระจกด้านท้ายเดิมแท้แน่นอน หลังคาอะไรต่างๆ สภาพของเดิมอะไรต่างๆเลย อยู่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ก็สภาพแบบสวยๆเลยขาวๆไฟท้ายวีโก้แชมป์กันชนท้ายมีให้นะครับ แล้วก็ฝาท้ายนะครับ สีเดิมโรงงานแท้แน่นอนนะครับ ด้านตรงด้านท้ายนะครับ เม็ดอาร์คเด่นชัดมากสภาพของเดิมโรงงานแท้แน่นอนนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาแม็กไลเนอร์ไม่มีการบรรทุกหนัก ไม่มีการบรรทุกของสิ่งของก่อสร้างอะไรต่างๆ แน่นอนนะครับ สภาพของเดิมแท้แน่นอน ตัวนี้สภาพสวยๆเลยนะครับ ลูกค้า แล้วก็ด้านข้างฝั่งทางด้านนี้ก็ไม่มีร่องรอยขูดขีดตำหนินะครับคัสซีบอกได้เลยว่าพ่นกันสนิมให้ผมทำเอง ผมลงมือเองทำเองทุกอย่างนะครับ ลูกค้าคันนี้ผมทำให้ลูกค้าเตรียมจอเตรียมไปส่งมอบแล้ว แต่ลูกค้า cancel ยกเลิกนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ทำมานะครับ ให้ลูกค้าติดหมายเลขคัสซีอะไรต่างๆ สภาพเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ คิ้วฟิล์มประหลอดอะไรต่างๆ เรียบร้อยนะครับ มือจับโคเนียมอะไรต่างๆ เรียบร้อยนะครับ ลูกค้า แต่คันนี้นะครับ ลูกค้าเคยจองมาไว้นะครับ จองแล้วก็ยกเลิก cancel ไปนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าการใช้จ่ายในค่าลูกค้าบอกว่ามัดจำเอาไปเลยลูกค้าไม่เอานะครับ ผมผมผมว่าถ้าเกิดลูกค้าจองโอนมัดจำมาแล้ว ทางร้านก็ไม่ได้คืนให้นะครับ แต่เราก็ถามว่านะครับคืนไม่คืนให้ แต่เราต้องเสียค่าใช้จ่ายในการมากกว่าการที่คุณลูกค้าโอนมัดจำมาคือหนึ่งค่าใช้จ่ายนั่นคือหนึ่งก็คือทางร้านเราเสีย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ สมมุติว่าลูกค้าซื้อ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทใช่ไหมครับ ผมทำ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมต้องเสียเงินไปแสนละ เจ็ดพัน นะครับ เกือบ สองแสน ก็ประมาณหมื่นกว่าบาท อันนี้เราเสียค่าภาษีแบบโดยที่ไม่ได้ เสียเลยนะครับ คือเสียภาษีให้ลูกค้าแบบฟรีๆไปเลยนะครับ เราก็เสียเงินเปล่าๆไปประมาณหมื่นหนึ่งนะครับ ก็คือนี่แหละครับคือเหตุผลที่นิพนธ์ออโต้คาร์ทำไมต้องซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับ เราซื่อสัตย์กับลูกค้าทุกทุกอย่างนะครับ ลูกค้า แต่นะครับนี่แหละคือเหตุผลบางทีทำไมเคี่ยวจัง ผมก็ต้องเคี่ยวแล้วตอนนี้ผมไม่เคี่ยวไม่ได้ เพราะผมเสียเงินหมื่นฟรีๆนะครับ เพราะผมเสียเงินฟรีๆเพราะเราเป็นหจกไงครับห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับ เราก็ต้องซื้อรถมาแต่ละคัน เราต้องมีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เสียให้หลวงให้ถูกต้องตามกฎหมาย เราก็เลยต้องเสียทำฟรีนะครับ คราวนี้ผมก็เลยนิพนธ์ออโต้คาร์ก็เลยต้องบอกว่า ต่อไปนะครับ ถ้าใครจะซื้อรถเงินสด ผมต้องมีการโอนมัดจำอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ไม่มีคำว่าต่ออะไรทั้งสิ้น ถ้าลูกค้าไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องซื้อกับผมก็ได้นะครับ ไม่ต้องวิดีโอคอลคุยกับผมก็ได้นะครับ อันนี้คือตามที่ว่า เรา จะได้ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะครับ เราก็เลยแบบนี้เลยนะครับ ก็เลยตั้งกฎขึ้นมาแล้วตอนนี้ แต่ก่อนจะให้แค่มัดจำแค่ ห้าพัน นะครับ ก็ก็คือความไว้ใจและเชื่อเชื่อใจให้ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ เราก็เลยทำให้แบบนี้โอนให้รถให้ลูกค้าอะไรต่างๆเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะออกทำเป็นชุดโอนให้ลูกค้าไปแล้วคราวนี้เราก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่าเราเคยโดนเราโดนมาแล้วสอง สองเคสสามเคสสองเคสแล้วนะครับ นะครับ บางที อ่าก็สองเคสแล้วนะครับ บางทีแต่ไฟแนนซ์นะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนจัดไฟแนนซ์นะ ถ้าโอนโอนเป็นชื่อลูกค้าของไฟแนนซ์แล้ว ไม่สามารถคืนได้นะครับนะ ก็ว่าลูกค้าต้องไปไกล่เกลี่ยกับธนาคารเองนะ เพราะว่าผมต้องย้ำเลยนะครับว่าลูกค้าถ้าจัดไฟแนนซ์นะครับ แล้วยืนอ่ายื่นนะครับไฟแนนซ์แล้วโอนโอนไฟแนนซ์แล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะ ถ้าจัดไฟแนนซ์ไปแล้ว ถ้ายื่นไปไฟแนนซ์แล้วอนุมัติผ่านแล้ว ตัวนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของไฟแนนซ์แล้วนะครับ ทางร้านจะไม่มีสิทธิ์เกี่ยวข้องเลยนะครับ เราลูกค้าต้องเคลียร์เองเลยนะครับ ตัวนั้นนะ แต่ถ้าใครยกเลิกนะ ต้องขึ้นไปเคลียร์กับเจ้าของอ่ากับ ไฟแนนซ์เองเลย คือเคลียร์ทุกอย่างเสียค่าใช้จ่ายก็ประมาณอยู่ที่ก็หลายอ่าเยอะเยอะนะครับเหมือนกันก็ถามว่าเยอะไหมถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้ว เวลา ถ้าเกิดเขายังไม่โอนรถนะ ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดเขาโอนรถเป็นกรรมสิทธิ์ของธนาคารแล้ว ลูกค้าได้เป็นหนี้เต็มตัว ตัวนั้นสามารถยกเลิกยากนะครับ ก็คือเป็นหนี้แล้วนะครับ ก็ให้เป็นความรู้ของลูกค้าเบื้องต้นนะครับ แต่ถ้าใครสนใจคันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ดาวน์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ค่างวด สามพันแปดร้อย บาท ตลอดสัญญานะครับ สามพัน กว่าบาทตลอดสัญญาจริงๆแท้แน่นอน มาดูห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่อง ผมจะบอกว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ลูกค้า ห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูเลยนะครับ ห้องเครื่องวันนี้สวยๆกันเลยกับวีโก้แชมป์คันนี้นะครับ นี่นะครับ นะฮะลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมพาดูนะครับวีโก้แชมป์คันนี้ นะครับ เริ่มเลยนะครับก็ สภาพถามว่าห้องเครื่องเป็นไงบ้าง นี่เลยนะครับ สภาพสวยๆอะไรต่างๆ สภาพเดิมๆแท้แน่นอนนะครับ แล้วก็นะครับลูกค้า ดูนะครับ สายพานหน้าเครื่องเปลี่ยนใหม่ น้ำยาหล่อเย็นนะครับ มีไหมสีชมพูแบบนี้ เราไล่ระบบทำการต่างๆทุกอย่างนะครับ คอมแอร์ไม่ดีเราทำให้ทำให้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ คอมแอร์ไม่ดีเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยางฝาครอบวาล์วน้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไม่มีซึม นะครับ ดูนะครับ สภาพเดิมๆทุกอย่างนี่เลย ไม่มีรั่วไม่มีซึมภายในสภาพเดิมนะครับ แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ ทุกอย่างสภาพของเดิมโรงงานแท้ๆอ่าก็คือเราทำเช็คให้นะครับ สายพาน timing สายพานหน้าเครื่อง น้ำยาหล่อเย็นนะครับ ไล่น้ำมงน้ำมันเบรกอะไรต่างๆยาวยางฝาครอบวาล์วทุกอย่างสภาพ เราทำให้ลูกค้าทำด้วยใจ และก็บริการด้วยใจนะครับ ฝากระโปรงเคยเปลี่ยนมาคานหน้าเดิมไลท์ แอล อาร์ อยู่ครบ ซ้ายขวาตัวเดิมนะครับ แผ่นเพจเดิมน็อตแก้มซ้ายนะครับ มีการขยับเล็กน้อยเคยทำสี ด้านขวาไม่เคยมีนะครับ ก็สภาพเดิมแท้แน่นอนนะครับ ซับคานหน้าตัวเดิมของโรงงานแท้นะครับ ไม่มีร่องรอยการชนหนัก ไม่มีการพลิกคว่ำคันนี้แน่นอนนะครับสองแสนหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท ดาวหนึ่งหมื่นห้าค่างวดสามพันนะครับ เครื่องเป็นไง นี่ นะครับ ดูสามแสนสองหมื่นกิโลเราตั้งสายพาน timing ให้ลูกค้าเรียบร้อย ผมก็เปลี่ยนสายพาน timing ให้ลูกค้าเรียบร้อยทุกอย่างเลยนะครับ ก็ครั้งต่อไปก็จะประมาณ สามแสน สี่แสนนะครับตอนนี้ก็เราก็ทำให้ลูกค้าเรียบร้อยหมดเลยนะครับ เครื่องเป็นไงนิ่มไหม เสียงเครื่องดังนิ่มมากนะครับ บอกได้เลยว่า เครื่องโอเคนะครับ สภาพเครื่องยนต์โอเคมากนะครับลูกค้า บอกได้เลยว่าเครื่องดีแอร์เย็นนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้ค่างวดเท่านี้นะครับ ลูกค้าสนใจไหม นี่นะครับ ถ้ายังไงนะครับ ให้ใครสนใจนะครับ ก็เน้นโทรมาเลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก กับ วีโก้แชมป์ค่างวดแค่ สามพันแปดร้อย บาทกับการดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจบเลยนะ สำหรับ คนที่มีนะครับสำหรับคนที่มีเครดิตดีนะ เครดิต เอ เอ นะ อันนี้ฟรีดาวได้นะครับ ฟรีดาวได้สำหรับคนเครดิต เอ เอ คือ เอ เอ ดีมากนะครับ คนที่เครดิตดีมาก ถ้าถ้าก็ไม่ดีเท่าไหร่ก็ หมื่นห้าพัน จบได้นะครับ ลูกค้าประวัติดีๆก็ใสๆก็ได้นะครับ กับคันนี้นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ค่างวด สามพันแปดร้อย บาท ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท กับ Toyota Vigo Champ ปี สองพันสิบเอ็ด ตัว J มือหมุนนะครับ ใครสนใจนะครับ ลูกค้าก็เน้นโทรเข้ามา ศูนย์ เก เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก บริการนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยจัดส่งได้ทั่วไทย อยากได้คันไหนสนใจคันไหนก็โทรเข้ามาได้นะครับ ลูกค้ากับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ส่วน ดีแม็ก คันนั้นวันอังคารนะครับ ผมจะไปส่งมอบนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ ใครที่เป็น Isuzu All New นะครับ สองจุดห้า คันนี้รถมือเดียววิ่ง หกหมื่น กิโล อันนี้ขอบคุณลูกค้าอำเภอนาเชือกนะครับ จองแล้วเรียบร้อยนะครับ จองแล้วนะครับ ลูกค้า อันนี้จองแล้วจัดไฟแนนซ์แล้วนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนล้อแม็กให้แล้วนะครับ เรียบร้อยเห็นไหม